สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ ได้ยินเสียงรถนะคะ ตอนนี้ภาษาอยู่ครัวนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้ FC มานะคะ กำลังเตรียมทำน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนเนาะ ไปหาเพื่อนก่อนนะคะ FC นะคะ เดินทางมาจากไหนไม่รู้นะ นึกว่าเสียงรถลุงพันธุ์ไม่ใช่นะคะ สวัสดีค่ะ ทูบอยู่ทางพี่ค่ะ
เอาญี่ปุ่นเหรอคะ
จ้า
โอ้ยมาบ่ไหวบ่มาบ่หอดเด้
อืม ใช่ตัวนี้หรือเปล่า ค่ะก็มี เอฟ ซี เดินทางมาไหว้ขอพรนะคะ ก็จากหมู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ยาชีก็บอกถึงกุดเรือคำแล้วนะคะ ปาดาวันนี้ก็ไปโรงเรียนนะคะ ไปครับ ทุนการศึกษาให้นาเดียนะคะ ที่โรงเรียนรานอนนะคะ อยากจะได้มายามใดเนาะคน หลายนะคะ ท่านก็มาหลายคนอยู่นะคะ มาจากบ้านดงอีบางนะคะก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะไม่ไกลกันมากนะคะ มาจากโรงเรียนมาจากบ้านดงอีบางนะคะ หลายคนอยู่นะคะ วันนี้แดดออกนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ วันนี้ไม่หนาวนะคะ ช่วงกลางวันนะคะ แดดแห้งนะพี่น้องมื้อนี้นะคะ นะอากาศก็เริ่มร้อนนะคะ เพิ่นก็พากันไหว้อยู่ที่องค์ปู่จำลองนะคะ FC แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่นก็จุดธูปอยู่ข้างหน้านี้แหละค่ะเนาะโอ้ยถูกตาถูกแดดก็อยากนอนพี่น้องตื่นแต่เช้าหลาย ไม่ได้ทำอะไรก็ตื่นตีสี่ตีห้าเหมือนเดิมนะถึงเวลาเรานอนไม่หลับนะคะมาแล้วใบยางมาเว้ย <laughs>
มามีเลย
รับบ่มิดจีรีแท้เออขี่ใบยางเลยอยากรับบ่ลมพัดตาเว้ย
ปลาลอยเทิงพื้นเห็นเคยเห็นอยู่บ่
ว้ายบ่มัดถุงบ่
เอาลงไปเลยลุงพานลงไปเบิด
โอ้ยตากแดดจนแห้งกระแดบาดแต่นี่
ปลาก็กระโดดมาแต่ถุง
ว้ายบ่มัดปากมันพูนบ่ว่าแต่ปลาแล้ว
เอาเอาไปพุ่งก็ได้เอาไปโค้ผม
หมากแตงโมก็ยังพูนลุงพันตากแดดแห้งกระแดแล้วแต่หมากแตงโมก็ยังโดดออกเนาะโอ้โอ้ยกินน้ำแน่กินน้ำแน่ปาดคือได้แก้วใหญ่แต่ว่า
อ่าพี่น้องบ้านเลยนี่มานะอ้าว
คือได้แก้วใหญ่แต่ว่า
เพื่อนมินน้อยน่ะ
<laughs> มาแต่ใกล้ๆแถวนี่แหละ
บ่
บ้านดงอีบาง
อ๋อบ้านหนองอีบาง
อืมดงอีบางสันติสุขใกล้ๆนี่แหละ
ไปทางนี้เลยบอกเอามาเร็ว
เดี๋ยวเอาของลงรถช่วยย่าก่อนนะคะ
ๆเอามา แม่ต้อยยืนท้ายใช้บนยืนผู้เขาผม อ้าวกระเป๋ามินน้อยเลยนี่กระเป๋ามินน้อยอ่ะตาดาเฮ็ดเสร็จแล้วมันลืมเอากุญแจไว้ก็คอยไปไม่ได้เปิดไม่ได้เลยผลไม้เอาเข้าตู้ไม่ได้แล้ว
เป็นหยังเรากุญแจเราคือบ่เปิดไว้
เราลืม
โอ้ยเจ้าของบ่อยู่ก็ได้
เราแล้วเราไปเลย เออมาใหม่ไทยนั่งด้วยไปนี่
พกที่โต๊ะตลอดบ่ดี
เออเอาเสือ
เอาไว้แล้วบ่
อืม
เมื่อเขาอยากได้ใบทิ้งไว้
ไม่ได้
ไม่ได้ขายนะล็อกไว้
ไม่ได้ อ้าว
โอ้ยมันอยากกินน้ำ มันอยากกินน้ำปั่นกับมินน้อย
ไปขึ้นรถไปไปครัวไป ไปไปไปครัวลูก
อยากกินน้ำ
ไปขึ้นขึ้นข้างหลังเลย ไปครัว
ไหนลูกให้แม่เหรอ
ขึ้นข้างหลังไหม
อันนี้ยังโอ้ขอกินก่อน
ครัวปลาก็มาขึ้นข้างหน้ามา
โอ้
ได้ไหม
นั่น
อัน
อ่ะอีกรูปหนึ่งอ่ะอีกรูปหนึ่งโอเคใส่นะ
ของไอ้เปรี้ยว ไม่เอาเปรี้ยวของเปรี้ยวหรือเปล่า นี่ของยาที่ บอน
บอมา
ผลไม้
โอเค
ป้าก็เดี๋ยวไปกินนะ
บอก ว่าแม่นซื้อมา
ไปกันเลย
หมากอันนั้นนะ
เจ้าของได้ท้ายแล้วมูได้ท้ายบอกบอลูจะพักกลับ
นั่นเนี่ย
เอ้ยแดดแล้วบานนี้แดดแล้ว เดี๋ยวสิไปตำน้ำจิ้มนะ
วันนี้ก็มีพี่น้องเดินทางมาครับผม
เพิ่น
ได้ถุงเลยนะถุง
บ้าน
เป็นมาจากอำเภอจังหวัดไหนเนาะ
จังหวัดเฮานี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะ
จังหวัดสกลนครสวัสดีจ้า
หมู่บ้านใกล้ๆนี่ล่ะ
อยู่บ้าน
เมื่อแล้วบอกคะจะกลับแล้วบอกคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ ค่ะ <laughs> เดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้า เดินทางปลอดภัยเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวนุนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
มามา เห็นไหมเพื่อนนะลูกเพื่อนมาเล่นด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เห็นไหมเพื่อนเล่นด้วย